มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก่อนที่พระสงฆ์จะได้ ให้พรและพิจารณาฉันอาหารบิณฑบาต ของ คณะท่านเจ้าภาพ ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่านที่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องในการมาช่วยดูแลบริหารจัดการ การขบฉันของพระนิสิตให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ท่านผู้บริหารคณาจารย์ ทุกระดับ ได้ช่วย บริจาคกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญากำลังกาย ร่วมด้วยช่วยกัน เฉพาะในวันนี้ อธิการบดีเองกับด็อกเตอร์พระครูศรีสิทธิบัณฑิต ได้เห็น ข่าวสาร ผลไม้กระจายบุญ ของพระราชธรรมนิเทศหลวงพ่อพยอมกัลยาโนที่วัดสวนแก้ว เป็นหน้าผลไม้โดยเฉพาะมะม่วง ออกมามาก ก็ได้ถือโอกาส ไป ร่วมโครงการกับพระเดชพระคุณ นำผลไม้ มาถวายแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และก็พระนิสิต พระเดชพระคุณได้ทราบ กุศลเจตนาก็ได้ร่วมบุญมาด้วย หลวงพ่อพระราชธรรมนิเทศได้ ถวายมะม่วงสมทบบุญมาด้วย จำนวนห้าสิบกิโลกรัม อนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ได้ ถวาย บางส่วนให้กับอธิการบดีเป็นกรณีพิเศษนะผลไม้ ผลไม้กระจายบุญสวนธรรม สวนนนท์ การบริหารจัดการวัด สวนแก้วของพระเดชพระคุณนั้น ในครั้งอดีตก็ หลายท่านก็จะมองว่าเป็นการ ทำ หน้าที่เรื่องของการสาธารณสงเคราะห์ ดูแลประชาชนศรัทธาสาธุชนที่เป็นผู้ยากไร้บ้างผู้ด้อยโอกาสบ้าง ทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ โดยเฉพาะเรื่องการเกษตรเรื่อง ผลไม้ มีเจ็ดสาขาทั่วประเทศ แล้วก็มารับกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ เป็นอย่างดีที่สุด บ้านเราเมืองเรานั้น เป็นประเทศ เกษตรกรรม เรื่องข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ความอุดมสมบูรณ์ครัวไทยสู่ครัวโลกก็ประกาศกันมาแต่ว่า เนื่องจากความก้าวหน้าด้าน วิทยาการเทคโนโลยีของโลก เราก็ตามโลก พูดครัวไทยสู่ครัวโลกแต่ก็ไม่ได้มา ดูเป็นจริงเป็นจังก็เป็นโอกาสที่จะมาดูเป็นจริงเป็นจัง แม้แต่วัดวาอารามทั้งหลายญาติโยมศรัทธาสาธุชน การที่จะมีกำลังมาสนับสนุนด้วยปัจจัยสี่ ก็ไม่สะดวกสบายเหมือนกับครั้งอดีตแล้ว เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการวัด ดำเนินพันธกิจของคณะสงฆ์ แสวงหาปัจจัยอุปถัมภ์บำรุงเพื่อดำเนินพันธกิจของคณะสงฆ์ ก็คงจะเอาแนวทางของวัดสวนแก้วของหลวงพ่อพยอมนี้เป็น หลักในการดำเนินการ เอาวันนี้ก็ได้ประโยชน์หลายๆส่วน สนับสนุนโครงการผลไม้กระจายบุญของพระเดชพระคุณด้วย พวกเราผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่พระนิสิตก็ได้ อาหารขบฉันด้วย เป็นการ ให้แนวคิดความรู้ในการประกอบสัมมาอาชีพ ของชาวไทยโดยทั่วไปด้วย วันนี้ขอกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชธรรมนิเทศพระยอมกัลยาโนแห่งวัดสวนแก้ว ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านได้ตั้งกัลยาณจิตกุศลเจตนา ให้ศีลให้พรแก่ญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ถวายความอุปถัมภ์ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกประการ Uh, concentrate your mind to give the blessing to all the donors who support us since uh, times immemorial from the past up to the present, uh, especially the rector along with Doctor พระครูศรีสิทธิบัณฑิต and also uh, Most Venerable พระราชธรรมนิเทศพยอมกัลยาโน of วัดสวนแก้ว นนทบุรี uh, give one hundred twenty-five kilograms of mangoes to us. Also concentrate your mind to give the blessing to them all, and also uh, to give the blessing to all the, the, the people all over the world to be uh, free from the disease and get happiness soon.
ท่าน นิสิต ทุกรูปที่ขึ้นมาฉันภัตตาหารเพลในวันนี้ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเจ้าภาพที่ร่วมทำบุญกับ คณะของมหาวิทยาลัย ซึ่งรับผิดชอบโดยสำนักส่งเสริมท่าน ได้ดูแลในการบริการในครั้งนี้ ก็อันดับแรกก็มีนายแพทย์รัศมีคุณหญิงสมปองวันนิสร ได้รับเป็นเจ้าภาพในการถวายความอุปถัมภ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เป็นต้นมาก็จำนวน สี่แสนห้าพัน บาท เจ้าภาพที่สองที่ได้ความอุปถัมภ์เป็นประจำก็คือ ดร.เมชีทศพรวชิระบำเพ็ญ บ้านเพชรบำเพ็ญและคณะลูกศิษย์ได้นำน้ำดื่มมาถวาย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจำนวน สามร้อยห้าสิบ แพ็ค วันที่ เจ็ด เมษายน สี่ร้อย แพ็ค วันที่ ยี่สิบหก เมษายน จำนวน สี่ร้อย แพ็ค รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ขวด ด้วยกัน คณะที่สามเป็นคณะของคุณอรอุมา เกษตรพืชผลและครอบครัวได้นำ บริจาคกระเพาะปลาจำนวน สี่ สิบ ลัง สิบสอง กล่องก็ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบ กล่อง ได้ร่วมมาถวายกับโรงครัว คณะที่สี่เป็นคณะของพระครูวิจิตรประชานาถ ด็อกเตอร์ หรือเราเรียกกันว่าหลวงพ่อแดง รองเจ้าคณะอำเภออัมพวา เจ้าอาวาสวัดอินทารามจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านได้ถวาย เครื่องอุโมงค์ฆ่าเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งเครื่องแล้วก็บริจาค ข้าวสารอีกจำนวน หนึ่งพัน กรัม แล้วก็ แอลกอฮอล์อีก ยี่สิบ ลิตรด้วยกันนี่ก็คือเจ้าภาพที่เป็นหลักในการถวายความอุปถัมภ์ ในนามของมหาวิทยาลัยก็ต้องขออนุโมทนาขอบพระคุณ คณะเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ให้ความอุปถัมภ์ ต่อพระภิกษุสามเณรที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงสถาปนาไว้เพื่อให้พระภิกษุสามเณร ได้ศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงนอกจากนั้นยังเปิดโอกาสให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้ เล่าเรียนด้วยก็ได้นับว่าโยมนั้น อุบาสกอุบาสิกาหรือว่าท่านทั้งหลายนั้น ได้มีจิตใจที่สำคัญได้มีจิตใจที่สูงส่ง ได้มาบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงโดยพระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะได้ตั้งใจหรือว่าเรียน ศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศดังที่ท่านทั้งหลายได้ เห็นว่าพระที่มาฉันภัตตาหารเพลในวันนี้ ตลอดจนถึงที่มาศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นพระที่มา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาปกปักรักษาให้คณะญาติโยมทุกท่านตลอดจนเจ้าภาพทุกท่านจงมีอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลได้ลาภ ยศสุขสรรเสริญตลอดกาลนานเทอญ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา